สวนสัตว์เชียงใหม่ สุขใจเมื่อได้เข้ามา
นายวุฒิชัยม่วงมัน ผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่ ขอให้ทุกท่านสุขสันต์วันสงกรานต์นี้ มีความสุขชมชะนีน้อย และน้องๆ อย่าลืมกลับไปช่วยผู้ปกครองห่อขนมไปวัดด้วยนะจ๊ะ พบการส่งเสริมพฤติกรรมสัตว์ ด้วยการนำอาหารห่อใบตอง ให้กับชะนี แบบนี้ชะนีน้อยจะทำอย่างไร เชียงใหม่ซู สวนสัตว์เชียงใหม่
สวนสัตว์เชียงใหม่ สุขใจเมื่อได้เข้ามา ธรรมชาติร่มรื่นตระการตา มีสัตว์ป่ามากมายไว้ชม สวนสัตว์เชียงใหม่ สุขใจเมื่อได้เข้า